คุณพี่นวลละออคะ รอบนี้นะคะ คุณพี่อยากได้บุญ เข้าร่วมโครงการมาเนี่ยเพื่อมาเป็นแบบอย่างให้ผู้หญิงไม่ตกเป็นเหยื่อการดึงหน้าเฉพาะจุด ดึงแล้วไม่ปลอดภัย ดึงแล้วใช้แค่ยาชานะคุณพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่มีการตรวจร่างกายเลยนะคะ คุณพี่นวลละออไม่อยากให้ผู้หญิงเนี่ยตกเป็นเหยื่อของหมอแบบนั้น
ใช่ค่ะ
ที่เราต้องโบนัสให้ทุกคนที่เข้าร่วมโครงการมา เพราะว่าในเมื่อทุกคนมีจิตใจที่งดงามแบบคุณพี่ไงคะ เราจะได้ทำให้ท่านอื่นเนี่ยไม่ตกเป็นเหยื่อกัน นั่นคือสิ่งที่ดรตั้งใจอย่างที่สุด อยากให้รู้ว่าของดีอ่ะถูกและดีมันมีในโลก
ใช่ค่ะ
ถูกและปลอดภัยมันก็มีในโลก
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บแล้วก็จ่ายถูกมากจริงๆ ทดสอบดูว่า Face Off ตีนกาตาตกสวยหลักหมื่นเนี่ยมันดียังไง ดีไหมคุณพี่
ดีจริงค่ะ
ไม่เจ็บเลยใช่ปะ
ไม่เจ็บค่ะ
โอ้เธอเคยไปมีปัญหามานะคะทำหน้าอกมาจากโรงพยาบาลชื่อดังมากนะคะ
ค่ะ
ในคลิปเต็มจะบอกว่าทรมานขนาดไหน แล้วเธอจะเปรียบเทียบให้ฟังด้วยใช่ไหม
มัน <laughs> ใช่ค่ะ
ว่าอะไรคะคุณพี่
เหมือนนรกกับสวรรค์ค่ะ
อวยกันขนาดนั้นเลยนะคะ
ใช่ค่ะค่ะ
นะคะ คนที่เป็นแฟนคลับของดรก็จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของหมอที่หลอกลวง เป็นแฟนคลับกันแล้วนะคะ ยังโดนเขาหลอกได้ดรหน่อยนะ ดรจำได้หมดทุกคนนะคะ
<laughs>
ที่เป็นแฟนคลับที่มาปรึกษากับดรไว้นะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่านอกใจนะคะ ไปถูกเขาหลอกมาแล้วกลับมาอีกทีเนี่ยดรต้องตีก้นก่อนที่จะช่วยดีไหมโอเค
ค่ะ ใช่
ต้องเดินทางกลับแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ญี่ปุ่นต้องไปทำงานแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าเธอจะกลับมาอัพสวยส่วนอื่น แล้วก็โดยเฉพาะส่วนล่างกันดีนะ
ค่ะ ค่ะ
สู้ๆนะคะทุกคน พี่นวลละออกับดรให้กำลังใจค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฉลาดสวยต้องดรเซปิง